ทีเด็ดบอลวันนี้พบกับผมนายเสือไซโค้งนะครับประจำวันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับวันนี้นะครับมีทีเด็ดบอลมาฝากกัน 4 คู่นะครับไปดูคู่แรกนะครับแอตมาดริดนะครับพบกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของแอตมาดริดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับแอตมาดริดนะครับได้เปิดบัลลังก์การมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับและถล่มด้วยสกอร์5-2 นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 นัดแพ้ 2 นัดนะครับและทีมที่เบียร์ของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับได้บุกไปถล่มมินเซนนะครับด้วยสกอร์6-4 นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝ่ายไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคาดว่าจบสกอร์ด้วย1-1 นะครับต่อไปคู่ที่2นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับพบกับอาแจกนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของมาร์เซย์นะครับเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดแพ้ 2 นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเปิดบาลากาเมเยียนของเปเชนะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์1-0 นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของอาแจกนะครับเก็บชัยชนะไปได้หมด 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดนะครับและทีมที่เยือนของอาแจกนะครับได้บุกไปเสมอกับไอโฮเฟนนะครับด้วยสกอร์2-2 นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคาดว่าจบสกอร์ด้วย2-0 นะครับต่อไปคู่ที่3นะครับมิดเดิลสโบนะครับพบกับสโต๊กซิตี้นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของมิดเดิลสโบนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 นัดเสมอ 2 นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับมิดเดิลสโบนะครับได้เปิดบัลลังก์การมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-1 นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของสโต๊กซิตี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียง 1 นัดนะครับเสมอ 1 แพ้ 3 นัดนะครับและทีมที่เยือนของสโต๊กซิตี้นะครับได้บุกไปพ่ายแพ้ควีนพาร์คนะครับด้วยสกอร์1-0 นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งสโต๊กซิตี้นะครับคาดว่าจบสกอร์ด้วย2-1 นะครับต่อไปคู่ที่4นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับเล็กแฮมนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดเสมอ 3 นะครับยังไม่เคยแพ้ใครนะครับและนัดล่าสุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบัลลังก์การมาเยือนของโคเวนทรีนะครับและจบเกมด้วยสกอร์0-0 นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเล็กแฮมนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 นัดนะครับทีมที่เบียร์ของเล็กแฮมนะครับได้บุกไปเฉือนชนะนอริชซิตี้นะครับด้วยสกอร์3-2 นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเล็กแฮมนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย1-1 นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเองติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถ @at11 หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ